สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ครับ ผมจะมา Review ไอ ดีตัวเองนะครับ ว่าผ่านมายังไง เก็บเลเวลยังไง ใช้ตัวอะไรบ้างในการผ่านด่านนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ที่อาจจะเล่นแล้วรู้สึกยากมากๆเลยเกมนี้อะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องบอกนะว่าผมเองก็ไม่ได้มี skill เล่นเกมนี้แบบที่มันเก่งกาจพลิกแพลงอะไรล้ำลึกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโอเคแหละก็เคยมีพื้นฐานเล่น Front Mission มาก่อน แล้วก็เล่นพวกเกมแนววางแผนมาค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ผมจะบอกทุกคนเลยครับว่าเกมนี้มันไม่ได้ยากครับ ถ้าเกิดทุกคนมีหลักการที่ถูกต้องแค่นั้นเองนะ ก็อย่างแรกนะครับ ไอ ดี ของผมเนาะตอนนี้เลเวลใบอนุญาตเนี่ยเป็น แปด แล้วก็ สอง ดาวนะครับ เลเวลตอนนี้อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็อีกแค่ สอง ขั้นเท่านั้นนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับที่ เจ็ดสิบ ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ก็ต้องทำ quest หลายๆ อย่างเลยถึงจะขึ้นมาตรงนี้ได้นะ ก็ถือว่าเป็นอยู่ใน top ร้อยแล้วกันนะครับของเซิร์ฟนะ ก็เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าหุ่นตอนนี้ผมใช้อะไรบ้างนะครับ ผมจะเล่าตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะครับที่เริ่มขึ้นมา คือใน chapter ต้นๆน่ะตัวหลักๆนะครับที่ผมใช้มาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย ก็จะมีฟรีด้านะครับที่เปิดได้จากกาชาที่ สามสิบ roll เนาะผมเลือกฟรีด้ามา แล้วก็ของผมเนี่ยจะไปเติมเอาเมลิซ่ามานะครับ ส่วนใครที่ไม่เติมเมลิซ่าเนี่ยให้ใช้เซเว่นไปก่อนในช่วงแรกเซเว่นหรือแกรนนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันเซเว่นมันจะเป็นตัวที่มีหุ่นหุ่น Android นะครับมาเป็นตัวหลอกหลอกล่อได้นะ ถือว่า work อยู่ ส่วนแกรนเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของการที่โจมตี link damage นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนกลหนัก แล้วก็สามารถซ่อมชิ้นส่วนได้ สอง ชิ้นด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้แตกต่างไป แต่ว่าตอนนี้ตู้เมลิซ่ามาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปิดเมลิซ่าเลยตัวนี้top tier ใช้ยาวๆเนาะ แล้วก็ผมก็ตอนนั้นเนี่ยไปเปิดโลซ่านะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ก็เลยใช้โลซ่ากับฟีด้าแล้วก็เมลิซ่านะครับบ่อยๆ แล้วก็นามิเนี่ยเป็นตัวแจกฟรีนะครับ ก็จะใช้บ่อยเลย ใช้พวกนี้บ่อย ส่วนคนที่ไม่มีโลซ่านะครับ ให้ใช้ไคดันนะครับในช่วงต้นเกม แล้วก็ปั้นดานะมานะครับ เล่นไปเลยครับ ห้า ตัวเนี่ยก็มีไคดัน ดานะ แล้วก็จะเป็นตัว heal นะครับ ตัวหนึ่งเมลิซ่าก็ได้ สาม และเนี่ยฟีด้าสี่นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นแอนนาก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะเล่นวนๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆ พอแบบ chapter สี่ chapter ห้าเนี่ยมันก็จะมีซินเวียมาเพิ่มให้เปิดกาชาเนาะ ก็เปิดซินเวียมาใช้นะครับ แล้วก็หงเนี่ยผมเปิดตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกัน ก็จะเป็นการที่สลับหมุนเวียนครับ ระหว่างหงกับฟีด้า หรือหงสลับกับพวกตัวที่เป็นตัว ranger นะครับ อย่างดานะหรือไคดันอะไรเงี้ยเป็นต้นก็จะสลับกัน แต่ว่าสุดท้ายนะครับ พอกาชามันมาเรื่อยๆเนี่ย ผมก็จะได้ทีมที่ลงตัวแล้วนะครับ เมื่อไอรีนมาครบ เดิมเนี่ยจะใช้นาโอมินะเป็นตัวหลักนะครับหนึ่งในห้า ตอนนี้ห้าตัวหลักของผมนะครับ ก็จะมีไอรีน ฟรีด้า ซินเวีย เมลิซ่าครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแล้วแต่ครับสลับระหว่างน้องหง นะครับ หรือว่าจะเป็นวิลเลียมก็ได้ นะครับ หรือว่าจะเป็นนาโอมิก็จะสลับสลับกันไปนะห้าตัวเนี่ยบ่อยๆเลยก็จะมีย้ำอีกทีนะครับเป็น หนึ่งไอรีนสองหงสามฟรีด้า สี่ซินเวียครับ แล้วก็ห้าเมลิซ่าครับ ก็จะเป็นห้าตัวหลักที่ผมใช้เลย ส่วนใครที่ มีตัวไม่ครบแบบผมนะครับ ก็หมุนเวียนได้ อย่างฟรีด้าเนี่ยก็ใช้ไคดันได้นะครับ หงก็ใช้ไคดันสลับกัน หรือใช้ดานะเพิ่มมาก็ได้ หรือถ้าใครมีมิสไซล์สองตัวจะใช้ไอรีน หรือว่าจะใช้นาโอมิคู่กันก็ได้ แต่ว่าผมบอกว่าบอกเลยนะครับว่าสองตัวนี้ถ้าใช้ลงคู่อ่ะ turn มันอาจจะจบช้าลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ากระสุนมันอาจจะมีหมดไปได้นะครับ แล้วก็ผมมาเปิดวิลเลียมมา เพราะว่าตัวหุ่นไซส์ใหญ่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่มีตัวใบมาอัพ ไม่ค่อยได้ใช้หุ่น ไม่ค่อยได้ใช้ใบขอโทษ ในการอัพหุ่นสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นเนี่ยผมเปิดวิลเลียมกับคองมาเนี่ยมันก็อัพได้เต็มเลยครับ เต็ม max เลย เนี่ย ตอนนี้หุ่นผมก็จะหกสิบสาม กันซะส่วนใหญ่มีหกสิบสี่กันบ้างนะครับสลับกันไปอ่ะทีนี้พอหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ การเซตอาวุธก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ฟรีด้าเนี่ยทีเด็ดอ่ะ มันอยู่ที่ตัวท่าไม้ตายของของฟรีด้าเขานะครับ ท่าทีเด็ดของเขาคือท่านี้ นี่ท่านี้เลยนะครับ ท่านี้จะใช้ เอ พี หนึ่ง แล้วก็จะใช้การโจมตีซ้ำครับจนกว่า เอ พี จะหมด แล้วถ้าเกิดโดนสวนเนี่ยแขนอ่ะถ้าเกิดพังจะเหลือเลือดหนึ่งครับ แต่เกิด body ศูนย์เนี่ยคือตายเลยนะ ครับฉะนั้นเนี่ยเซตฟรีด้านะครับ ผมจะเซตให้ถือโล่เล็กหนึ่งข้าง แล้วก็ shotgun ข้างหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมก็จะเซตเป็นแบบนี้เลย ส่วนอันเนี้ย อันนี้แล้วแต่นะครับว่าถ้าเกิดบิวอัตราแม่นยำได้สูง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมก็จะใส่มานะครับ ถ้าไม่ถึงก็ไม่ใส่ ส่วนอันเนี้ยต้องดู combo ของเราครับว่าได้ สิบสอง ครั้งไหม ถ้าได้มันจะฟื้น เอ พี หนึ่ง ครับ ก็จะสามารถยิงได้ซ้ำเพิ่มด้วย ก็จะดีมากๆนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยชอบเป็นสายแบบบู๊ล้างผลาญนะ ก็จะใช้ตัว skill นี้นะครับ ถือถือ shotgun สองมือเลย แล้วก็ลุ้นให้ออกอีกข้างหนึ่งครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเซตอยู่เนี่ยแหละแถวๆนี้แหละครับ ไม่ไม่ไม่หนีกันไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีอันนี้นะครับสำหรับฟรีด้าเนาะ ครับ ส่วนพวกซินเวียก็ธรรมดานะครับ ซินเวียก็เซตแบบปกติ ตอนนี้ได้ skill สุดท้ายมาก็ใส่แทนครับ เดิมเนี่ยจะใช้แค่เป็น skill นี้นะ สาม เอ พี นะครับ ที่เหลือก็เน้น damage ไล่กันมาครับเผื่อทำลาย part ไหนไม่ได้ก็ไล่ระดับ เอ พี ขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรครับสำหรับซินเวียหน้าที่ซินเวียเนี่ยเอาไว้ระเบิดแขนขาศัตรูนะครับหรือถ้ายิง cockpit แล้วตายได้ก็ยิงไปเลยนะครับหน้าที่ซินเวียประมาณนี้ เนาะแล้วก็ ไอรีนเนี่ยก็เป็นตัวที่ปูพรมนะครับเปิด damage ก่อนให้เลือดมันลดนะแล้วก็ติด debuff ด้วยนะครับ ก็ทีเด็ดมากๆไอรีนผมก็จะเซตมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะยิงไฟได้ทุก turn เลยทีเดียวนะครับมี debuff ติดด้วย นะเนี่ยครับเจ๋งมากๆอันนี้ครับเป็นตัว reload กระสุนครับ ส่วนบางบางคนเนี่ยอาจจะ ชอบที่เป็นลัดวงจรนะครับท่านี้ นะครับก็อาจจะต้องถอด debuff ออก นะแล้วก็ต้องใช้ ตัว กระสุนให้มันเหมาะสมหน่อยส่วนไอรีน หลักการใช้นะครับเราต้องดูตัวกระสุนนะครับของรังเพลิงอ่ะ ถ้าเกิดกระสุนเต็มนะครับ จะติดไฟ ถ้ากระสุนหายไปหนึ่งดอกจะไม่ติดไฟฉะนั้นมันต้องยิงสลับกันซ้ายขวานะครับ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง นะแล้วมันจะติดไฟได้ตลอดแค่นั้นเองครับแล้วก็อย่าลืมใส่ backpack ที่เติมกระสุนตรงนี้ด้วย นะครับส่วนน้องหงเนี่ย ผมก็เซตมาแบบนี้นะครับ เดินก้าวหนึ่งตี cockpit แล้วก็ตีระดับสองนะครับ ใส่นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพอได้ท่านี้มาค่อยเปลี่ยนก็ได้แต่ท่านี้นะครับ ต้องโจมตีชิ้นส่วนที่มีค่า เอช พี สูงสุดนะ ระวังด้วยนะครับบางทีแบบโอ้ยจะบึ้ม cockpit ศัตรูเนี่ย cockpit มันเหลือนิดเดียวมันไม่ตี cockpit นะฮะ ท่านี้ระวังด้วยนิดนึงส่วนใหญ่เป็นท่าเปิดมากกว่าท่านี้ นะอาจจะเปิดด้วยหงท่านี้แล้วก็จบด้วยซินเวียก็ได้นะครับหรือจบด้วยฟีด้าก็ได้ประมาณนี้ถ้าเกิดใช้ท่านี้นะท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆไวๆเนาะส่วนเมลิซ่านะครับใครที่มาถึง end game แล้วจะมีท่า heal นะครับใช้ ห้า เอ พี ท่านี้ heal เพื่อนร่วมทีมข้างนอกได้อีกสองคน อันนี้เด็ดมากนะครับ ก็ จะใช้ใช้เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับอันนี้ฮิลมู แล้วก็อันนี้ฮิลแยกเนาะแล้วก็ฮิลแยกขั้นขั้นแรกนะครับ ก็จะเซตเป็นแบบนี้หรือบางคนอาจจะเอาฮิลหมู่ออกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็นฮิลเดี่ยวตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะ ฮิลแบบเพื่อนใกล้ๆได้หนึ่งตัวแบบแรงๆหน่อยอันนี้มันจะฮิลได้หลายคนครับแต่เบานิดนึงแต่นี่ผมชอบเวลาแก้ debuff กลุ่มอ่ะใช้ได้เลยนะอันนี้ นะครับก็เซตประมาณนี้ครับสำหรับ เมลิซ่า ก็น่าจะคร่าวๆก็น่าจะหมดแล้วนะนะครับตัวหลักที่ผมใช้นะครับ คนขับก็ ผมก็เนี่ยปั้นมาตามนี้เลยนะฮะส่วนใหญ่ก็ห้าคนแหละยืนพื้นนะครับไอรีนหงฟีด้าซินเวีย เมลิซ่านะครับแล้วก็มีตัวสอดแทรกเผื่อทำทีมสองเผื่อสลับกันบ้างนะครับผมก็จะใช้มีวิลเลียมมาใช้บ่อยนาโอมิมาคัสอย่างเงี้ยบ่อยมาก นะครับสลับกันบ่อยมากแล้วก็ตัว heal ก็อัพเซเว่นเผื่อด้วยนะครับเพราะว่าบางด่านต้องใช้ heal สำรองด้วย นะ ส่วนอนาคตที่เป็นด่านฟาร์มอาวุธรุ้งนะครับอาจจะต้องปั้นตัวที่เป็น rank A มาเพิ่ม อย่างแมรี่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาริสันอย่างเงี้ยแมรี่มันมี skill ท่านี้ครับเฉพาะทางมากๆจะฟื้น เอ พี สองครับ มันจะมีด่าน combo ที่เราต้องใช้กับแคทเธอรีนนะครับแคทเธอรีนจะมีตัว skill ที่กันตายอยู่นะครับถ้ามี เอ พี สอง นะครับฉะนั้นมันต้องเติม เอ พี ให้น้องแคทเธอรีนมี เอ พี เยอะๆนะถึงจะไม่ตายนะครับก็เป็นตัวแมงสาบไป นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คนขับแล้วก็หุ่นนะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ผมจะไล่แบบนี้ก่อนนะเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ chapter ไหนใดๆถ้าขึ้น chapter ใหม่เมื่อไหร่ ให้เล่น chapter ใหม่ก่อนนะครับเล่นด่าน chapter ตรงเนี้ย จนจบเลยนะครับจนจบเลยเพราะว่ามันจะได้พวกเศษ พวกเป็นของ up level หุ่นอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับหรือ up skill คนขับมาด้วยเราสามารถเพิ่ม skill level คนขับกับหุ่นได้นิดเล็กน้อยๆนะครับแล้วจากนั้นครับ ค่อยไปด่าน Elite ครับ ค่อยไปลุยด่าน Elite ด่าน Elite มันก็จะมีความสำเร็จพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าไหวแค่ไหนนะครับเอาตามเท่าที่ควรแต่ว่า ด่านไหนถ้าเกิดมันมีมันมีของรางวัลที่เป็นของชิ้นส่วนอัพหุ่นแบบนี้ พยายามทำให้ได้นะครับทำให้ได้ achievement ตรงนั้น และพอเราจบตัว Elite ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะอัพหุ่นได้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็อัพคนขับได้อีกหน่อยนึง แล้วจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปลุยทดสอบแนวหน้าตรงนี้นะครับ ค่อยลุยทดสอบแนวหน้าเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะต้อง ทำ rank ให้ได้อย่างน้อย A นะมันถึงจะได้ของที่แบบ พอที่จะอัพได้สมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับถ้าอันนี้เป็นแบบ เฉพาะทางเนาะ ผมเลือกเป็นประเภทเบาแล้วกันจะได้เห็นง่ายๆนะครับถ้า rank A เนี่ยได้สามสิบห้า ถ้า rank S ได้ถึงสี่สิบห้าเลยนะต่างกันถึงสิบเลยนะ ครับส่วน rank B เนี่ยได้สามสิบต่างกับ rank A ห้านะครับแต่ A กับ S เนี่ยต่างกันสิบเลย ถ้าเป็นไปได้รอบแรกถ้าไหวไป S ได้ไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ไหว A ก่อนได้สักวันหนึ่ง แล้วก็ฟาร์มไปนะครับอัพเวลนิดหน่อยแล้วก็วันที่สองเนี่ยค่อยปรับเป็น S เนาะส่วน เอส เอส เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ มันได้แค่ความเท่เท่านั้น ของได้เท่ากันหมดนะ นะครับเนี่ย stage ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง ตัวใบอนุญาตเนี่ยมันจะสลับกันไปทุกคนสังเกตนะฮะอย่างตรงนี้ของผมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาปุ๊บจะเป็นกำจัดหัวหน้าก่อน พอถัดไปเนี่ยมันจะเป็นทดสอบแนวหน้าซึ่งมันจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นทุกคนก็ดูแล้วกันว่าตัวเองอยู่ rank ไหน นะครับแค่นั้นเองคือ คือพอเราเล่น chapter จบใช่ไหมเราเล่นอัพไอตัว ทดสอบแนวหน้าเนี่ยเลเวลเราก็จะขึ้นถึง cap ที่ ตัวใบอนุญาตของเราใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีการกำจัดหัวหน้าเนี่ยโผล่มา เราก็เล่นเท่าเท่าที่เท่าที่เราไหวนะครับการกำจัดหัวหน้าเนี่ย ก็ต้องใช้ skill ความสามารถของ ผู้เล่นพอสมควรนิดนึง ส่วนใหญ่ต้องรู้ mechanic ของพวกบอสครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ด่านหลังๆมันจะมี skill ค่อนข้างที่จะ น่าเกลียดนิดนึงอ่ะ ต้องเรียกว่างั้นละกัน อย่างตัวเนี้ย นะครับ มันจะสะท้อน damage ใส่เราได้ นะตามจำนวนฮิตนะครับ ฉะนั้นเรา เราก็ต้อง เอ้ยตัวนี้สิ มันจะท้อน damage ได้นะครับ เราต้องแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้การโจมตีฮิตน้อยๆนะครับ ต่อไปก่อนอะไรเงี้ย ยิงมิสซง missile ไปก่อนนะ แล้วค่อยไปบวกนะครับ อย่างไอตัวเนี้ย มันก็จะมีโล่อมตะ สามอันสามขั้นด้วยกัน ก็ต้องไปยิงใช้ ranger ยิงครับ ยิงแล้วให้มันมี link damage อ่ะ ให้เกราะมันหายก่อน แล้วก็ค่อยไปบวก เอาฟรีได้เงี้ยไปจบอะไรเงี้ยทีเดียวอะไรเงี้ย มันก็จะมี ขั้นตอนของมัน อย่างตัวเนี้ยก็จะยิงปืนไอ้ปืนกลนะครับ สาดเป็นพื้นที่ไปเป็นช็อตไฟฟ้า ถ้าเราอยู่ในพื้นที่หรือเราโดนท่านั้นน่ะ เราก็ใช้ skill ไม่ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ ต้องใช้ความสามารถความเข้าใจเล็กน้อยนะครับ ในด่านหลังๆเนาะ ส่วนวิธีการ ฟาร์มนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ แนะนำให้ฟาร์มแยกนะครับ อย่างของผมเนี่ย เราเล่นข้ามศัตรูทั้งหมดเลย แต่ว่าใช้ turn เยอะมาก สิบสี่ turn เลย ใช้ เอ พี เยอะมากครับ ผมก็แยกเลย อย่างด่านเนี้ย ตัวเนี้ย มัน drop ของที่ผมต้องการพอดีครับ ไรเฟิลเบา shotgun แล้วก็ ตัว missile ที่เป็นปูพรมนะครับ ครบเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ drop ไรเฟิลเบา แล้วก็ missile ปูพรมครับ ที่ผมอยากได้เลย แล้วก็มีโล่เล็กด้วย ฉะนั้นผมก็เนี่ยไปบู๊มานะครับ ให้มันได้สองตัวเนี้ยภายในสี่ turn แล้วก็ เอ พี ก็จะใช้น้อยๆหน่อย ซึ่งมันก็คุ้มนะในการกดเป็นต้นนะครับ อย่างด่านอื่นๆ ใครไม่ไหวก็ทำสูตรนี้ได้นะครับ มีบางด่านผมใช้เอ่อ อันนี้สอง turn มันจะมีบางอันเนี่ยอย่างเงี้ย ผมใช้สอง turn เงี้ย ผมจะฟาร์มสองตัวเนี้ย อย่างเงี้ยครับเป็นต้นอย่างเงี้ย เนี่ยมัน drop ไรเฟิลเบาอย่างเงี้ยที่ผมต้องการ แล้วก็อันนี้ drop shotgun อย่างเงี้ยที่ผมจะเอาเงี้ย ผมก็กดอย่างเงี้ยอย่างเดียวครับ เพื่อให้มันเอา drop ไอ้พวกนี้มาให้ได้ที่เป็นสีทอง อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ save ตัว เอ พี ของเรา ซึ่ง การผ่านด่านพวกนี้ครับ ของทองอ่ะค่อนข้างสำคัญ มันก็จะทำให้เราผ่านง่ายมากๆนะครับ แต่ basic พื้นฐานเลยเนี่ยเลเวลเราไม่ควรจะต่ำกว่าศัตรูนะครับ ถ้าต่ำกว่าอย่างน้อยไม่ควรเกินสามนะ พอพอยื้อไหวอยู่ ถ้าน้อยถ้าห่างกว่านั้นเนี่ย จะค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับ ก็วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะไปลุย chapter ก่อนแล้วก็มา Elite แล้วก็ไปตรงแนวหน้าครับ ฟาร์มหุ่นให้เรียบร้อย แล้วก็มากำจัดหัวหน้า แค่นั้นเองนะครับ ทุกคนก็จะเล่น loop แบบนี้หมดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ลุ้นแล้วแหละว่าของอาวุธเนี่ยมันจะ drop สีทองไหมนะครับ แต่จริงๆ ผมเนี่ยเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับ ในการเรื่องการ drop อาวุธสักเท่าไหร่ ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นิดนึงแล้วกันว่าในเรื่องของอาวุธเนี่ย เราควรจะต้องกดเอ่อทำดัดแปลงตรงนี้ไว้นะครับ ดัดแปลงตรงเนี้ย สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเราได้ เอ ที เค ตรงเนี้ยที่ค่อนข้างที่เป็น cap ตรง maximum ใกล้เคียงเนี่ย damage จริงๆอาจจะไม่ห่างกับสีทองมากนักนะครับ อาจจะไม่ห่างมาก แล้วก็ออฟลองสองอันเนี้ยควรจะหาพวกประเภทกลางหรือหนักอย่างเงี้ย แล้วก็ damage สูงๆเยอะๆ หรือถ้าให้ดีนะครับ ได้ เอช พี สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ เอ ที เค เพิ่มเนี่ยก็เด็ดมากๆ หรือได้ทั้งคู่เลย เอช พี สูงกว่า เอช พี ต่ำกว่าก็ดีมากๆ damage จะ stable มากๆ ไม่ว่าจะเจอตัวไหนก็ damage ก็จะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆตรงนี้ ช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะ นะครับ นี่แหละก็เป็น ทั้งหมดแล้วฮะที่ ผมเล่นมาจนถึงเลเวลหกสิบห้านะครับ ก็ใช้ประมาณนี้แหละนะ หลักๆก็อย่าลืมครับ ทำตัวละครทำหุ่นอะไรให้เลเวลมันพร้อม แล้วก็เซตทีมให้เหมาะกับเรานะครับ มัน บางคนมันก็ชอบเล่นแบบ missile หรือเล่นเป็น sniper หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็หลากหลายวิธีแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ว่าทีมของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่ แพร่หลายนะ basic ละกันนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับสำหรับทีมของผมเนาะ โอเคครับ ก็พูดมาเยอะมากๆเลยนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้เล่นนะครับ ที่ ดูแล้วเอ้ยทำไมเกมมันอาจจะยากแล้วทำไม ไอ ดี เรามันไปไปไม่ถึงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางที่ช่วยเพื่อนๆได้เนาะ นะครับ ก็เล่นเกมให้มีความสุขแล้วกันนะครับ เกมนี้อย่างที่บอกว่า มันไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นมากนักนะครับ ฉะนั้น เราก็เล่นเท่าที่ว่างเท่าที่ไหว นะครับ แล้วก็ฟาร์มเลเวลให้เต็มแค่นั้นเอง ส่วนใครที่เลเวลตันนะ ผมบอกนิดนึง นะครับ เลเวลตัน ถ้าของทองครบแล้วนะครับ ที่เหลือคือแค่วิธีผ่านแล้ว ถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะไป search ด่านนั้นๆมาดูนิดนึงว่า เอ๊ะ มันเพราะอะไรทำไมเราไม่ผ่านเงี้ย บางทีมันอาจจะติด นิดเดียวที่เรา มองไม่เห็นหรือคาดไม่ถึงครับ แค่นั้นเองนะ จริงๆนะครับ อย่าง แปดขีดห้า อย่างเงี้ย ไอ้ด่านเนี้ยคนติดกันเยอะมาก จำลองยุทธอะ จริงๆหลักการคือมันใช้ตัว ranger นะครับ ไปยิงแล้วก็ link damage แค่นั้นเองที่เหลือคือวัด แล้วว่า damage เราถึงหรือเปล่า แล้วก็อย่าทำลายชิ้นส่วนศัตรูให้เยอะครับ เพราะว่าไอ้พวกตัวหุ่นยักษ์อ่ะมันจะฟื้นคืนชิ้นส่วนอื่นอ่ะมาอยู่แล้ว ฉะนั้นพอมันฟื้นคืนมาหมดอ่ะเราต้องตีใหม่ไง มันก็จะลำบากนะครับ ค่อยๆยิงทำลายทีละ part แล้วมันจะฟื้นแค่ part นั้น part อื่นมันก็เลือดน้อยๆแล้วก็บึ้มทีเดียวใช้ฟีด้าอัดตุ้มทีเดียวก็จบแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้น่าเป็นประโยชน์ทุกคนนะฮะ ก็คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถสนับสนุนช่องได้นะ เจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย